กับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องพระบ้านแบ่งปันราคาหนึ่งร้อยบาท วันนี้เรามากัน อี พี ที่สิบกันแล้วนะคะ น้องก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง แปด นะคะ พี่ๆท่านใดโทรเข้ามาแล้วเป็นเสียงผู้ชายรับไม่ต้องตกกระจายนะคะ อันนั้นเสียงของพ่อน้องเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆท่านใดดูจบคลิปนะคะ น้องมีรายการพิเศษมาให้ด้วยนะคะ วันนี้มีรายการพิเศษทั้งหมด ห้า รายการนะคะ พี่ๆก็อย่าลืมดูกันจนจบคลิปนะคะ เพื่อจะได้เจอรายการพิเศษด้วยนะคะ เราก็จะมาเริ่มรายการธรรมดาหนึ่งร้อยบาทกันก่อนเลยนะคะ เราก็มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เริ่มรายการที่หนึ่งด้วยพระสมเด็จสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบสีทองด้านหน้าฝังเพชรไปด้วยนะคะ ด้านบนขอบๆด้านล่างก็จะลงยาไปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หากพี่ๆดูรูปไม่ชัดหรือเบอร์หรือน้องไวไปก็สามารถทักมาสอบถามดูรูปเพิ่มเติมกันในไลน์ได้เลยนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เพชรนี่วิบวับมองเห็นแต่ไกลเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าอยู่บนคอพี่ๆนี่จะสวยขนาดไหนคะเนี่ย รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูรายการที่สองกันดีกว่านะคะ รายการที่สองนี้นะคะ ก็เป็นพระสมเด็จเช่นเดียวกันนะคะ เอาใจคน เขาเรียกว่าอะไรคะ เอาใจพี่ๆที่ไม่ชอบพระเลี่ยมนะคะ เผื่อพี่ๆอยากจะไปเลี่ยมเองนะคะ น้องก็มีแบบไม่เลี่ยมด้วยนะคะ รายการที่สองนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็น รายการที่สามนะคะ รายการนี้ พระเนื้อหาก็ดูเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สามนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สี่นะคะ จะเป็นพระซุ้มกอเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สี่นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ห้านะคะ ก็จะเป็นพระกุเก่าแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ห้า รูปทรงก็จะเหมือนใบโพเลยนะคะ รายการที่ห้านะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นรายการที่หกค่ะ นี่เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่หกนะคะ วันนี้ อี พี ที่สิบนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ เรามาดูรายการที่เจ็ดกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ ดูเก่าดูขลังแบบนี้เลยนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทเองนะคะพี่ๆค่ะ คุ้มๆเลยนะคะ ค่าจัดส่งนะคะ ต่อไปนะคะนี่เลยค่ะ อืม น้องขอนึกชื่อพระสักครู่นะคะ เขามีเขียนข้างล่างนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบนะคะ รายการที่แปดนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่แปดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่เก้านะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้นะคะ ก็จะเป็นกะลาแกะนะคะ เป็นราหูนะคะ กะลาแกะราหูอมจันทร์นะคะ ก็เป็นกะลาอันเล็กๆไม่มีตานะคะ อันนี้ นี่ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องก็ไม่ค่อยไม่เคยได้ค่อยเห็นมา เหมือนจะเป็นรายการใหม่ๆเลยนะคะ รายการนี้ นี่นะคะ รายการที่เก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่สิบนะคะ นี่ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการนี้ก็เป็นเหรียญหล่อนะคะ นี่เหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นนี่เลยค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ จะเป็นพระกุเก่าเนื้อชินนะคะ นี่ค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจากรายการที่สิบสี่นะคะ รายการนี้ก็จะเป็นพระกุเก่านะคะ เป็นเนื้อดินนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ ราคาจะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ จะเป็นพระนางพญานะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่สิบห้าจะเป็นพระนางพญานะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เรามาดูพระเลี่ยมกันบ้างดีกว่านะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบสีใสไปแบบนี้เลยนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ด้านหลังก็แบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์เตารีดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ นี่เลยนะคะ จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง แปด นะคะ วันนี้ อี พี ที่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่สิบเก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ นี่รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ พี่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 ค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาสามรูปนะคะ นี่นั่งหันหลังชนกันนะคะ โอ้โห รายการนี้สุดพิเศษเลยนะคะ นี่แต่ราคาหนึ่งร้อยบาท คุ้มๆเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ศุขนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการนี้ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นพระหลวงปู่ทิมนะคะ โอ้ไม่ใช่หลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้น้องแค่วัดกึ่นพี่ๆเฉยๆนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่ศุขนะคะ วัดคลองมะขามเฒ่านะคะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ พี่ๆก็อย่าลืมจดจำเลขรายการด้วยนะคะ หรือจะแคปหน้าจอรูปพระมาสอบถามเพิ่มเติมกับน้องก็ได้นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ นี่เลยนะคะ จะเป็นพระสมเด็จเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าจนมองแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะจะเป็น นี่เลยค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เรามาที่รูปหล่อกันบ้างดีกว่านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ฐานนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ หากน้องชุด หากน้องพูดชื่อรายการพระผิดพี่ๆก็อย่าถือสาน้องเลยนะคะ น้องแค่มาหารายได้เสริมช่วยพ่อเฉยๆนะคะ หากพี่ๆอยากให้ความรู้กับน้องก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ ว่าเอ๊ะรายการนี้เป็นชื่ออะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะมารายการที่ยี่สิบหกกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เนืองนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ จะเป็นเหรียญเสมาชินราชหรือเปล่าคะ เอ๊ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ คุ้นๆไหมคะ น้องคุ้นๆชื่ออยู่นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญเสมาเจ้าสัวปู่บุญนา ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดจะเป็นเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลังก็จะเก่าๆมีคราบแบบนี้เลยนะคะ เอาใจพี่ๆที่ชอบพระเก่าๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ นี่เลยค่ะ จะเป็นพระปิดตารายการเล็กๆนะคะ รายการนี้ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ นี่เลยค่ะ พับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตะกรุดพร้อมกับเหรียญนะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ตะกรุดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เรามาดูเหรียญกันชัดๆนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ นี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตะกรุดนี้ขลังมากเลยนะคะ โอ้โห เก่ามากจริงๆนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ นี่ด้านข้างนะคะ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ พระปิดตานะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ อันนี้น้องไม่แน่ใจนะคะ น่าจะเป็นพระลีลาหรือเปล่าคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ อย่าลืมนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ นี่เลยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามน้องกันได้เลยนะคะ หรือจะโทรกันเข้ามาก็ได้นะคะ วันนี้ อี พี ที่สิบนะคะ พี่ๆอย่าลืมจดจำเลขรายการแล้วก็เลข อี พี ด้วยนะคะ วันนี้ก็สุดพิเศษด้วยนะคะ น้องมีรายการพิเศษมาให้พี่ๆด้วยนะคะ ช่วงท้ายคลิปนะคะ พี่ๆก็อย่าลืมติดตามกันจนจบคลิปนะคะ เราก็มาดูรายการต่อไปกันเลยนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ นี่ค่ะ รายการที่สามสิบสี่นี้นะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เลี่ยมใส่กรอบไปให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ นี่เลยนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รุ่นอายุแปดสิบสองปีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ ฐานก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านในยังมีคราบกรุอยู่เลยนะคะพี่ๆ นี่ตรงห่วงหูก็มีนะคะ ดูเก่าจริงๆไหมล่ะคะพี่ๆ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการนี้ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ นี่รายการนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีค่าจัดส่งเหมาเหมาบ้านละห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ จะเป็นพระปิดตานะคะ รายการนี้ นี่เลยนะคะ พระปิดตาด้านหน้าก็จะแปะทองแผ่นทองแบบนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะ นี่เลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ พี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง แปด นะคะ นี่เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ จะเป็นนี่เลยค่ะ พระปิดตานะคะ โอ้เนื้อแดงๆนี้น้องไม่เคยเห็นนะคะ นี่เลยนะคะ พระปิดตานะคะ รายการที่สี่สิบสามนี้นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นตะกรุดนะคะ มาพร้อมกับเหรียญนะคะ ตะกรุดนะคะ มาพร้อมกับเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ นี่เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนนะคะ เหรียญเก่าๆมาพร้อมกับตะกรุดแบบนี้นี่ดูขลังด้วยนะคะ แล้วก็คุ้มสุดๆไปเลยนะคะพี่ๆค่ะ เรียกได้ว่าซื้อหนึ่งได้ถึงสองเลยนะคะ นี่ตะกรุดรอบๆนะคะ พี่ๆก็อย่าลืมจดจำเลขรายการแล้วก็เลข อี พี กันดีๆนะคะ ต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการธรรมดาหนึ่งร้อยบาท ก็มีทั้งหมดสี่สิบห้ารายการนะคะ พี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการธรรมดาหนึ่งร้อยบาท มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมารับชมรายการพิเศษกันเลยนะคะ รายการพิเศษอีกห้ารายการกันนะคะ รายการพิเศษนะคะ ก็จะเริ่มที่รายการที่สี่สิบหกนะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ จะเป็นมีดนะคะ มาพร้อมกับเหรียญแบบนี้เลยนะคะ คุ้มๆนะคะ มีดแบบพร้อมกับเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ นี่ดูเหรียญกันชัดๆนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นรายการพิเศษนะคะ มาพร้อมกับมีดนะคะ มีดเดี๋ยวน้องก็จะดึงออกมาให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ มีดนะคะ มีดก็จะมียันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ ราคา เจ็ดร้อยบาทนะคะ มีค่าจัดส่ง ห้าสิบบาทนะคะ มีดพร้อมเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ น้องขออนุญาตซูมออกนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ รายการนี้เป็นมีดเล่มใหญ่นะคะ ใหญ่กว่ารายการเมื่อกี้นะคะ ก็ราคา เจ็ดร้อย บาทเหมือนกันนะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ นี่นะคะ ดู รายละเอียดมีดกัน ชัดๆนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เป็นมีดเล่มใหญ่นะคะ พี่ๆค่ะ ราคา เจ็ดร้อย บาทนะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รายการนี้ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้จะเป็นเสือนะคะ เป็นเสือหลวงพ่อปานนะคะ นี่พี่ๆดูรายละเอียดกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคา เจ็ดร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะ รายการพิเศษนะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นมีดเล่มเล็กนะคะ มาพร้อมกับเหรียญนะคะ เราก็ดูเหรียญกันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ดูด้านหลังกันนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นมีดเล่มเล็กนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะ ดึงมีดออกมาให้ดูนะคะ นี่นะคะ ด้านในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ยังเคลือบน้ำมันเงาๆอยู่เลยนะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ รายการนี้ ต่อไปนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการพิเศษรายการสุดท้ายนะคะ จะเป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะ นี่เลยนะคะ รายการนี้จะเป็นมีดเล่มใหญ่ค่ะ นี่นะคะ พี่ๆก็ดูรายละเอียดมีดกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ของรายการพิเศษนะคะ หากไม่ชัดหรือเบลอร์พี่ๆสามารถทักมาสอบถามดูรูปเพิ่มเติมกันได้นะคะ นี่นะคะ มีดเล่มใหญ่นะคะ รายการที่ห้าสิบนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีมาให้พี่ๆเลือกชมทั้งหมด ห้าสิบ รายการเลยนะคะ ก็จะเป็นรายการธรรมดาหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีตั้งแต่รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่สิบห้าเลยนะคะ ส่วนรายการที่สี่สิบหกถึงรายการที่ห้าสิบจะเป็นรายการพิเศษนะคะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ วันนี้น้องมาใน อี พี ที่สิบนะคะ พี่ๆอย่าลืมจดจำเลขรายการแล้วก็เลข อี พี กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มาที่ว่าเร็วอย่างแพ้ลานะคะ เพราะว่าวันนี้น้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ